สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนครับ <laughs>
แม่มามาเดี๋ยวแวะมาเขาวันนี้แน่นี่มาทำบุญกฐินน้ำเพิ่นแน่นี่
มามาครับมา มานั่งก่อนมารวมบุญกฐินนำกันนี่
เดี๋ยวถอยรถเดี๋ยวนี้ก่อนนี่จะเข้า
โอ้ยขี่มาแต่ปากไกลนะโก
เอาไปเถอะเข้าไปเข้าไป
ย่านหมา บ่พอน้องเนาะ
<laughs> น้องไปซ้อม
มานั่งก่อนค่ะมานั่งก่อนจ้าจ้าเป็นหยังจ้า
นั่งกินน้ำเย็นๆก่อนครับ
มาตั้งแต่อุบลไปสังฆทานค่ะก็เลยแวะมาบนโคกก็ต้องบุญ
เพิ่นแต่นี่
ไกลจนว่า
เอฟ ซี อุ้งอิงเพิ่นอยากพามาเบิ่งพุ่นนะ
เออเพิ่นเดี๋ยว
<laughs>
มาจ้ามามานั่งมาบ่
นั่งซื้อเสือจากคนละโต้สองโต้ก็ได้ตัวนี่ เสืองามๆนี่
พ่อแม่เพิ่นก็บ่อยู่บ่
บ่ครับ พาลูกไป
อายุสองคน
พาลูกไปซ้อม
ไปประจำ
ซ้อมเปิดฤดูกาลนะครับ
เบิ่งแต่เจ้าอยู่ตลอดอยู่เลย
เออ
คนเนี่ยมันอยู่ในรูปภาพคือบ่แบบนี้
นี่เสื้อเป็นมีเสื้อขายนี่
อ๋อเพิ่นมีเสื้อขายนำบ่คืองามเถอะ
แม่นเสื้ออุ้งอิงนี่
ไม่รู้ว่าเป็นยังไง
อ๋อ ไซส์ M
ในรูปภาพเราไหวบ่แบบนี้ได้ออกแล้วบ่นี่ออกบ่นี่ ขายแล้ว
จ้าจ้า
นั่นเพิ่นสนใจเสื้ออีกแล้วนี่
เราจะป่า
จ้าขอบคุณค่ะ
เสื้อตัวละสามร้อยห้าสิบครับ
สามร้อยห้า
รุ่นนี้ถ้าเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมาแน่ก็สี่ร้อย
บ้านไหนมาแต่บ้านไหนบ้านบาง
อันปัง
มาแต่
ปูค่ะ
กู
เฮ็ดบุญสังฆทานสามร้อย
บางปู อยู่
จากปังกูค่ะ
ห้าสิบ
เออคอยอุดหนุนนี่ก็คือเขากำลังมาก็ไปเรื่อยๆค่อยไปค่อยมาโดนเติบแล้วพากันอยากมาจากหยังนี่ไปนี่ไปทางไหนนี่ไปนี่
พระนาม มันผ่านก็เลยแวะ
ไปบ้านหนองคูครับ
น้องคู่ก็ทางเส้นใหญ่เขาเมืองเลยเป็นเนาะ
มาเบิงนะ
กะถ้าสิง่ายกะ
ครับผม
กลับออกไปนี่ถนนใหญ่ง่ายสุด
ตัวนี้บ่
แม่นครับ
ใกล้กว่าบ่
มันง่ายครับ แต่ถ้าไปนี่มันก็สิไปผ่านหลายหมู่บ้านนะ
เขาเบิ่งแน่บ่อ้ายเขาเบิ่งเสือ
ครับ
เอาเอาเอาเนี่ยเอาเนี่ยนี่นี่กันนี่จักอันน่ะ
นี่สนใจเสีย
เอาในจักอัน
ตรงเดียว
เพื่อเพิ่นไปแสดงอยู่กรุงเทพได้ใส่เต้นหน้าเวทีของไม่ได้เสือมาจากไสบัดนี้บ้านเฮาก็มีงานเป็นบ่ไอ้สิงว่าบ่เออ
เอาทำบุญกฐินน้ำเพิ่นแน่นี่
งามอยู่เลยเนาะสีนี่
สิบยี่สิบบาทเนี่ยบุญกฐินวันที่หนึ่งพฤศจิกายนว่ะ
แม่นครับ วันที่หนึ่งพฤศจิกา
งาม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 เลยสำหรับมึงนะ
ข้อยก็มาผู้ใดอุ้งอิงแฟนคลับ
โอ้น่ะก็มาถือตัวอยู่ซั่น
เออทำบุญกฐินน้ำเพิ่นในเฮาดีได้เลยเขามาสร้างรวมบุญรวมทุกกันเนี่ยเพิ่น
ครับ อ่า เขียนชื่อเลย
เออ
ไม่ไม่มีบ่ไม่มีบ่
เอาบ่รวมบุญกฐินน้ำเพิ่นแน่
บัดยุคพุ่นขึ้นเรือโตใหญ่แท้บัด
<laughs> นี่แหละครับ ความแล้วความอีก
มันบ่ไป บ่ไปกวมได้ยังไงเนาะ
มันหน่อย <laughs> มันหน่อย
โอ้มันก็บ่ใหญ่ตัวเนี่ยปานนั้นอยู่ในคลิปคือยาวจังวะ
แม่นครับ ในคลิปมันสิขยาย
อืม
บ้านก็ใหญ่คนก็อ้วน
แม่น
แต่บ้านก็ต่างจะเป็นหยังคนก็บ่กันหลาย
เข้ามาเข้ามากระเทือนให้เข้ามาแล้ว
มาฮอดแล้วก็เข้ามา
มาเยี่ยมบ้านน้องบ้านหยังแน่นี่
แม่นครับ
เด้เพิ่นใส่
เอารถเมื่อไหร่ก็จอดได้
อันนี้รถแม่ฮักบุรีรัมย์ครับ
อ๋อมีอยู่สองสีนี่บ่จ้ะ
แม่นครับ รุ่นนี้มีสองสี ถ้าเป็นไซส์ไซส์ใดครับไซส์ M
ใส่ M
แม่นไซส์ M มีแค่สองสีครับ
เดี๋ยวโอ้ยเบิ่งสีนี่เออใส่หยังจ้ะ
ตัวนี้มี เอ็กซ์ แอล ครับ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล
มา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 แวะแวะเยี่ยมแน่
น้องไปซ้อมอยู่สารคาม ไปมื้อนี้น้องมีงานอยู่โคราช
วันที่ยี่สิบสองไปโคราช
ครับ
มันขึ้นตกบ่อยู่ แล้วนี่เพิ่นพนันกันก็พอเพิ่นอยู่
บ่ตกครับ <laughs> เอฟ ซี เอฟ ซี พากันหัวขวนอยู่
สีชมพูก็งามบ่ปะเนี่ย
มามามาแวะมาทำบุญทำทานน้ำก่อน ลงเสือไปน้ำ
ร้อนบ่เอาบ่รู้
นั่นที่พี่หวนน้อยยังไม่แวะมาบ่เคยจะเตืออะไร
มันจะมีมันจะมีขาวชมพูกับขาวม่วงนี่แหละครับนี่
แวะมาทางคือผู้
อันนี้ลายม่วง
เขาทำเสื้อมากระถินบ่คะ
เบาโทน
ตัวนี้เฮ็ดขายครับ
ขี้ผู้นี่ปานาง
ขายเปิดฤดูกาล
พูดลุงเดียวแฟนเพิ่น
บุญกฐินปีนี้บุญกฐินปีนี้เพิ่นสิเพิ่นสิแจกพระ
นั่งอยู่ไหนมา
แม่นครับ
เพิ่นสิไปถวายอยู่
จังไหนหรอ
วัดหนองคูนี่ครับ วัดในบ้านนี่
นั่นเห็นบ่รางวัลมาบอกเลย
สวยงาม
เดี๋ยวจะไปเปิดเบิ่งเจ้าของเนาะ
เวลา
แม่นบ่
เวลาน้องไปแสดงก็เอาไปปล่อยน้ำบ่คะเสือพาน
แม่นครับ เดี๋ยวเปิดฤดูกาลเสียไปนำ
รู้กันเดือนอันวันแรกที่ไหนกัน
เปิดฤดูกาลอยู่บันแพงครับ โกสุมสารคาม
หลังจากนั้นก็ไปเรื่อย
วันที่หนึ่ง
แม่นครับ
อยู่ตรงคู่น่ะจังหวะนี่ล่ะอยู่ฟังฟังฟังกันอยู่นี่
แต่ เอ็กซ์ แอล เนาะ
แม่นครับ รุ่นนี้มัน
นี่ล่ะว่ากองกฐินน่ะ
เบิดเหลือแต่ เอ็กซ์ แอล สี่สีเหลือสี่สีเท่านั้น รุ่นนี้ รุ่นเจ็ดสี
ทำบุญน้ำนองแนวจัง
ๆตัวนั้นจะงามเข้าเบอร์ M เบอร์ M เออ เบอร์ M งามก็ไม่ชอบงามเบอร์ M บ่นี่
M
เออใช่เบอร์ M มันพอดี
เอาพอดีพอดี
สีน้ำก็มาวางผิดตัวเออเออถึงสีงามเอางามงาม
เอา โตเต็มหนาหันมาแล้ว
แอร์ไหนเบอร์ไหนนี่คะเนี่ย
M
อันนี้เบอร์ M
เอาที่หลังที่หลังสิได้เป็นหมู่คู่กันหันเอา
ว่าเสื้อเสื้อได้กันเลย
คือตัวดี
ถึงส่งเนาะ
แต่ขอยไปชอบ
สวย
ข้อวีข้อโป๊
หลังงามแล้วนี่
ข้อโปโล
เราไปเปลี่ยนตัวนี้ออกใช้ตัวนี้กับบ้านกันได้เท่านั้น
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เออเออ
เพิ่นมาบ้านเพิ่นก็มีแต่ซื้อแล้วใส่กลับเลย
เนาะเออข่อยเป็นรักเปลี่ยนห้องน้ำ
ห้องน้ำอยู่ข้างหลังครับ มีห้องน้ำอยู่
อย่าเพิ่งไปได้สิ
ข่อยเบิ่งตลอดบ่ได้คอมเมนต์บ่เจ้า
บ่ว่า
โคตรจริงเลยบ่ได้เป็นคนลักษณะนี้ได้อยู่ในของ
ใจเงินเพิ่น
เฮ้ย คันแม่นยุคมาเจ้าของตีบโลกห้องเลย
<laughs>
โอ้ยออกออกผมจะไปตัดเนี่ยเด้อนี่
บอกแล้วบอกแล้วผู้ใดมาเห็นบ่าวโทนตัวจริงเขาป๊าดตัวจริงเจ้าคือคนละเรื่องกับในคลิปเลยพุ่นน่ะ
เออบัดนี้มาบัดนี้เป็นคนละอย่างเลย ตอนเห็นอยู่บ่ในคลิปมัน
อืม
ได้กินเป็นตะหยาด
ตัวใหญ่
เปลี่ยนแล้วเนาะเปลี่ยน
เจ้าคือจ้องแต่ข่อยแต่เดียว
<laughs>
แม่นอยู่ในคลิปผู้ใหญ่เนาะ มันเออมันผู้ใหญ่สิ
เปลี่ยนสิล่ะ เปลี่ยนมาของพระจายเพิ่นก็ได้ตัว
บาดนั่งก็บ่ค่อยเห็นหน้าเพิ่นเพิ่นบ่เคยอันนี้
ครับ
เห็นแต่โดนเลือดเห็น ไอ้เบิ่งที่ไหนยางออกเบิ่งเฮือนเบิ่งนั่น
ครับผม
เดี๋ยวออกค่อย
เออข่อยสนอันมาข่อยก็ซื้อเลย
ไอ้พุ่นมาเจ้าเออยังให้บ่ทนบ่ทนหน่อยจีบไร ไปบ่ทนน้ำ
ครับ
นี่วะรถเจ้า
แม่นครับ
ไปครับรถเปลี่ยนตัวนี้
จักไปหยังกันอยู่
สามแปดแปดสาม งวดนี้มักหาสามแปด
ขอโทษ
ครับ
อัพได้บ่เนี่ยของลุงพ่อลุงเพิ่น
โอ้ยผมสตาร์ทมือนั่นจนขาลอย จนแขนลอยไหม สตาร์ทบ่ติด
โอ้ยแต่ละเพิ่นเอามา
<laughs> เอาแต่ละอย่างมา เอาแต่ของห่างมา สายาสมสายาเพิ่นนั่นละ เพิ่นมักแนวนี้ ร่วมบุญกฐินกันได้นะครับ แฟนคลับ เอฟ ซี ทักเข้ามาสอบถามได้เลยครับไปอยากร่วมบุญกฐินนะครับหรือว่าผู้ใดสนใจเสื้อนะครับ พี่น้องเสื้องามๆนี่ครับพี่น้องมาแล้วนะครับ พร้อมส่งพร้อมแพ็คพร้อมส่งนะครับ เสื้อสองสีครับ ขาวชมพูกับขาวม่วงนะครับ นี่ สวยงามครับ มืออื่นเอาไปขายหนางานเปิดฤดูกาลเบิดแล้วเบิดเลยนะครับเหลือสำใดกับสิเดช ขายต่อสำนันละ อ่ะ ค่อยว่ากันครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ฝากเบิ่งโฆษณาครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนีสกอนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ นี่ ให้เบิ่งแค่นี้พอ <laughs>